ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้มารับพรดีๆจากหลวงพ่อจรัญนะคะจากวัดอัมพวันค่ะเชิญรับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ
ของท่านจะบริสุทธิ์เจตนาจะทำอะไรก็บริสุทธิ์งานของท่านจะสำเร็จพลันท่านเวลาที่ตั้งใจนึกคิดไว้ทุกประการอาตมาภาพคณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมผู้มาบำเพ็ญสามประการ ทานศีลภาวนา สมความมุ่งมา่ปรารถนาท่านจะไปมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติปรารถนาทุกประการถ้าไม่สามารถจะไปนิพพานทันเวลาได้ท่านจะหวนกลับมามนุษย์ท่านจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขท่านจะมีมหาวิทยาลัยใกล้ลูกหลานเรียนสำเร็จพลันทันเวลาเป็นมหาบัณฑิตท่านจะมีเวชศาสตร์แพทยศาสตร์ปฐมพยาบาลอยู่การใกล้ชิดท่านจะมีข้อคิดมีปัญญามีสามีภรรยาจะเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านกันมีลูกหลานก็จะว่านอนสอนง่ายทุกประการและท่านจะได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินท่านจะมีที่พึ่งทางใจสู่แดนไกลในสัมปรายภพมาปรารภโดยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติสมปรารถนาทุกประการขอกุศลสมภารดลบันดาลประสาทพรให้ทุกๆท่าน ท่านโยมหญิงโยมชายณโอกาสบัดนี้จงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดรขอท่านจงเจริญจตุพิธพรชัยสี่ประการ มีอายุ ขอให้ยืนนานวันโนผิวพรรณผ่องใส สุขขังขอให้สุขภาพกายอนามัย ทุกท่านโปรดได้ใจดี โรคภัยไข้เจ็บมีก็ขอให้โปรดหาย สิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ณบัดนี้จะคิดต่อไปณการข้างหน้าโน้นจงสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการดังอาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลายุติการลงคงไว้แต่เพียงนี้ ขอเจริญพรทุกๆท่าน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถา มณิโชติละโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตาโล ธรรมาวัฏ ชันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโท ภาลาโท ทีโล วัน นาโท สุขัสสทาตาเมธาวิสุขังโส อธิคัตจติอายุงทัตตวาภลัง วันนังสุขังจะปฏิภาณโท โยยาสวาหนติยาทายาโทปปัจจติติภวตุ มังคลังราคันตุสัพวตาสัพพพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวันตุสัพ กาลังลาคันตุสัพ เทวตาสัพพธัมมานุภาเว โสทิภวันตุเตภวันตุสัพ กาลังลาคันตุสัพ เทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเต